สวัสดีครับ วันนี้เราก็ มาลองเอากล่องโฟมเก่าๆมาทำตู้ปลาดูนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะ ออกมารูปแบบไหนนะฮะ เอาละก็วิธีการ ง่ายๆนะครับ ตอนนี้ก็วัด ขนาดก่อนนะครับ เราจะเอา2กล่องมาต่อกันแบบนี้นะฮะ ตรงกลางเนี่ยใช้แม็กในการเย็บนะครับ ลวดแม็ก เดี๋ยวเราจะฉาบปูน อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็น หน้าตาลักษณะ บ่อปลา <laughs> ครับน้ำตกนะฮะ ไม่รู้ว่าจะเป็นน้ำตกให้หรือเปล่านะครับ โอเค โมเดลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่ได้โมเดลเรียบร้อยเนี่ย ก็จะเอา ที่ขูดมะละกอนะฮะมาขูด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 ให้มัน ไม่ลื่นให้มันหยาบๆนะครับ จะได้ฉาบปูนได้ จากนั้นเราก็ มาเจาะรูนะครับ รูป้องกันน้ำล้นนะฮะ เพื่อ โดนฝนน้ำล้นนะ ปลาจะได้ไม่ออกไปข้างนอกนะครับ ขั้นตอนนี้ก็เข้าสู่กระบวนการฉาบปูนฮะ ก็ใช้ปูนสำเร็จรูปนะครับ เนี่ยถุงละ 50 บาท 50 บาทนะ 5 กิโลนะครับ ไปซื้อตามร้าน อุปกรณ์ก่อสร้างทั่วไปนะครับ ผสมน้ำนิดหน่อย เราก็ เตรียม นะ เตรียมใส่ภาชนะแบบนี้นะครับ น้ำไม่ต้องใส่เยอะนะ ใส่ให้แบบ ข้นๆหน่อยนะครับ ข้นๆหน่อย นะ หลังจากที่ เราเตรียมอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยนะฮะ เราก็ เตรียมอ่างปลาเรานะ เดี๋ยวจะขูดผิวข้างนอกออกอีกนิดหนึ่งนะครับ นะฮะ มัน ลื่นๆ เดี๋ยวฉาบปูนไม่ติดนะครับ ขูดให้มันมี ร่องมีรอยมีขีดนะ นี่วันที่2ครับ เดี๋ยววันที่2 เข้าสู่วันที่2ละ ค่อยๆทำเล่นๆไปงานอดิเรกครับ จากนั้นก็ฉาบปูน พอฉาบปูนเสร็จก็ปล่อยไว้แห้งๆนะครับ แล้วก็ เอารังไข่นี่นะฮะ เขาเรียกว่ารังไข่ใช่ไหมครับ เอามาประดับน้ำตกนะ ค่อยๆตัดเอา ทีละนิดทีละหน่อยนะครับ มาประดับก็แล้วแต่เรานะครับ แล้วแต่เรา อันนี้ยังนึกหน้าตาไม่ออกนะว่ามันจะออกมาหน้าตาแบบไหนนะครับ ก็ รอดูกันต่อไปครับ รอดูกันต่อไป นะ ก็ ใครดูแล้วเนี่ยอยากจะลองไปทำดูนะครับ ก็ลองเอากล่องโฟม เก่าๆที่บ้านเรานะครับ มาทำดูนะฮะ ผมไปดูในช่อง ของต่างประเทศมาเขาทำสวยมากเลยนะครับตู้ปลาครับ ไอ้กล่องโฟมเนี่ยไปทำตู้ปลา โอเคนี่ครับ <laughs> ทำไปด้วยคิดไอเดียไปด้วยนะครับ จากนั้นเราก็เอาซิลิโคนนะครับซิลิโคน นะครับซิลิโคนมา ติดกล่องโฟมเราเนี่ย นะครับ ให้มันยึดติดกันได้ครับแล้วค่อย ฉาบปูนทับนะฮะสำหรับบางจุดนะ โอเคนี่ครับ น้ำตก ไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือเปล่านะน้ำตก นะครับโมเดลก็ประมาณนี้แหละ จากนั้นเราก็ จะฉาบปูนเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเจาะรูก่อน เจาะรูตรงนี้เนี่ยเพื่อให้ สายน้ำจากปั๊มนะครับเดี๋ยวต้องใช้ปั๊มนะ ปั๊มน้ำที่อยู่ในตู้ปลาเรานี่แหละครับปั๊มขึ้นมาให้ น้ำมันหมุนเวียนนะครับหมุนเวียนแล้วก็ไหลลงบ่อนะเดี๋ยวก็จะ ให้มันดูแบบมีมิติหน่อยนะครับก็ ทำเป็น อ่างน้ำตกนะเรียกว่าอ่างน้ำตกนะครับ นะฮะก็เจาะแล้วก็ใส่ท่อ PVC ไว้แบบนี้เลยนะครับนี่ งานอดิเรกครับก็หลังจากที่เลิกสอน ออนไลน์แล้วเนี่ยก็ นะรีแลกซ์ผ่อนคลายสมองนะครับผ่อนคลายสมอง ลองหากิจกรรมทำเล่นๆช่วงโควิด นะครับนี่ปูนที่เราผสมไว้เรียบร้อยก็ เอามาฉาบเลยนะครับ เพื่อเพิ่มความแข็ง นะความแข็งแล้วก็ให้ทนทานนะครับ เราก็จะค่อยๆฉาบ เกียงซื้อมาประมาณ 25 บาท นะผมก็ซื้อมาประมาณ 25 บาทนี่แหละ ไอตัวเกียงที่ใช้เนี่ย ค่อยๆผสม ปูนนี่อย่าให้ เหลวเกินไปนะครับถ้ามันเหลวเกินไปมัน จะแห้งช้านะครับแห้งช้าแล้วก็เราไม่สามารถที่จะ ปั้นรูปขึ้นรูปมันได้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเหลวไปหน่อยอยู่นะครับ นี่นะครับ เราก็ใช้แปรงนี่แหละ แปรงทาสีนี่แหละครับ เป็นตัวเกลี่ยนะครับให้มันทั่ว ครับค่อยๆทำทีละซอกทีละมุม คอยดูผลงานกันนะครับ คอยดูผลงานกันว่าออกมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นดั่งที่คิดหรือเปล่า ครับทาไปครับ เอาให้ทั่วครับ ป้องกัน น้ำรั่วซึมนะครับ บางคนบอกว่ากล่องโฟมมันจะแข็งแรงหรือเปล่านะครับอันนี้ยังตอบไม่ได้นะครับว่า มันจะแข็งแรงหรือเปล่านะครับต้องลองทำดูก่อนครับ ถ้าทำแล้วออกมาดีนี่ก็อาจจะทำจริงจังเลยนะ <laughs> เดี๋ยวไปซื้อกล่องใหม่ๆมาทำเลย นี่เป็นกล่องโฟมที่ซื้อมาจาก ชลบุรีนะครับ ไปซื้อกุ้ง นะครับตรงสะพาน อะไรสักอย่างนี่แหละนะครับเลยบางแสนไปนิดนึงเนี่ยเขาใส่กล่องใส่น้ำแข็งมาให้ผมก็ เอามาทำต่อ เอามา ทำต่อด้วยว่ากล่องโฟมเราใช้ประโยชน์อะไรบ้างครับ search ไปใน Google ก็เห็นเขา เอามาทำบ่อปลานะฮะก็เลย ปิ๊งไอเดียขึ้นมาลองฝีมือ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆครับ นะผมว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยถ้าได้ลองทำน่าจะ สวยกว่าผมอีกนะครับน่าจะออกมาดูดีเลยแหละ เนี่ยไม่มี ความรู้เรื่องการ ก่ออิฐฉาบปูนเลยนะครับ ครั้งแรกเนี่ยที่จับอิฐจับปูนเนี่ยนะครับ เปิดคลิปไปด้วยทำไปด้วยนะครับ ค่อยๆทานะครับ เนี่ยพอมันแห้งเนี่ยพอปูนแห้งมันจะแข็ง นะครับมันจะแข็งทำให้กล่องโฟมเราเนี่ย แข็งแรงขึ้น ขั้นตอนนี้ก็จะทำให้รู้ นานหน่อยนะครับนานหน่อย นะครับ มีแปรงเล็กแปรงใหญ่เห็นไหมครับแปรงเล็กนี่ก็เอามาเก็บรอย นะครับมาเก็บรอย ตรงซอกตรงมุมเนี่ย เราใช้แปรงใหญ่ทาไม่ถึงเราก็แปรงเล็กมาทานะครับ นี่ทำไปก็ลุ้นอยู่นะว่าหน้าตามจะเป็นยังไง ทำไปด้วยลุ้นไปด้วย โอเคนะครับก็ ทาจนทั่วแบบนี้เลยครับ พอทาทั่วแล้วเราก็ ตากไว้ให้มันแห้งก่อนนะฮะใช้เวลาโอ้ เป็นวันนะครับ เวลาตากนะตากเป็นวันนะ กลางวันตากไว้แล้วก็ ไปสอนออนไลน์นะตอนเย็นเลิกแล้วก็กลับมาทำต่อนะครับ โอเคมาลุ้นกันมาลุ้นกันนะครับ ว่าจะออกมาลักษณะแบบไหน น้ำตกผม นี่เราก็แห้ง วันนี้คือบ่อแห้งเรียบร้อยนะครับ ตรงโฟมที่ไม่ได้ เทปูนเนี่ยผมก็จะ ตัดแล้วก็เอากระจกมาใส่นะครับทำให้ ใสๆนะครับ เราก็เอา ยาแนวนะมาทาจริงๆแล้วเรียกผิดนะต้องไม่ใช่ยาแนวนะครับ ต้องเป็นสีกันซึมนะครับผมไปซื้อยาแนวมา ดำปีเลยนะครับ เนี่ยตรงนี้ซื้ออะคริลิกมาแผ่นละ
ยิงซิลิโคนนะฮะ ไม่สวย
40 บาทประมาณนี้แหละครับ
เพราะว่า จะแต่งอยู่นะครับ
ถ้าเพื่อนๆทำนะผมแนะนำว่าใช้กระจกดีกว่านะครับ
ตัดเป็นรูแล้วค่อยยิง
อะคริลิกมันจะขุ่นๆเนี่ยฮะพอใส่เสร็จ ยิงด้วยซิลิโคนนะทาด้วยซิลิโคน รอให้แห้งนะครับแล้วก็ มา ลงสีต่อนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะลงสีกันละ อันนี้เป็นสีกันซึม นะครับอันนี้ถูกต้องเนี่ยสีกันซึม เราบอกว่าเอาสีกันซึมมาทาให้ทั่วเนี่ยน้ำมันจะได้ ไม่ซึมนะครับกันน้ำซึมไว้ด้วย ก็ไปซื้อตามร้านวัสดุก่อสร้าง นะครับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กระปุกละ เท่าไหร่อ่ะ180 บาทนะครับ180 บาทนะฮะ มันมีแบบสีขาวสีฟ้าสีอะไร นะครับลองถามร้านดูนะมีหมดเลย นะครับ เราก็จะ ติด อะคริลิกนะครับ เป็นอะคริลิก ถ้าเพื่อนๆทำผมแนะนำเป็นกระจกดีกว่า เราสั่งตัดได้ครับ ตามขนาดวัดให้ดีแล้วก็ตัด อันนี้ก็คือจะแบ่งเป็น2ช่อง ช่องหนึ่งเลี้ยงปลาหางนกยูงนะครับ อีกช่องหนึ่งจะเลี้ยงปลาแดงนะครับ ปลาตัวใหญ่ๆ เนี่ยเราก็ ทาแล้วก็รออะคริลิกแห้ง จากนั้นก็ ประดับปรอยครับ ก็หญ้าเทียมจากคลิปที่แล้วเนี่ยครับ หญ้าเทียมเหลือเป็นเศษนะครับ ก็ เอามาประดับนะครับ จับ ต่อๆกันไป <laughs> มีอะไรก็ จับใส่ไปครับ ทำตามวัสดุที่ เหลือใช้ ดีกว่าทิ้งนะครับนี่ก็มาประดับตู้ ต้องมาลุ้นกันต่อนะฮะว่าน้ำจะรั่วหรือเปล่า นี่ครับ พอใส่เข้าไปก็ดูดีขึ้นนะครับ นี่ก็ พอสีกันซึมเสร็จแล้วเนี่ย ผมก็เอา อะไรนะ เขาเรียกว่า ยาแนวสีฟ้านะครับ เพราะว่าไปซื้อสีกันซึมมาไม่ได้ถามร้านตอนแรก ว่ามีสีอะไรบ้างนะครับ ก็ นี่ครับ ทาให้เป็นสีฟ้าเวลาเติมน้ำจะได้สวยๆนะครับ นี่เรียบร้อยนะอ่างปลาผม ก็มาลุ้นกันครับ ตากให้แห้งสักคืนหนึ่งนะสักวันหนึ่ง แล้วก็จะลองเติมน้ำดูแล้วว่าจะรั่วหรือเปล่านะครับ ตั้งแต่ทำมายังไม่ได้เทสเลย ดูนะครับ โอเคแห้งเรียบร้อย แห้งแล้วก็จะประมาณนี้ครับ ดูเป็นรูปเป็นร่างนะดูสวยดีนะครับสวยคนเดียวนะฮะ โอเค เพื่อนๆคนไหนอยากจะลองทำนะครับลองเลยนะ นี่เติมน้ำให้ดู นี่
ยังไม่เสร็จเลยอุ้ย
เรียบร้อยชิบหาย <laughs> ร่วง <laughs> โอเคอ่ะเติมไปร่วงก็ปล่อยไว้ก่อนแล้วครับ นี่เติมน้ำมีรั่วไหมฮะลองสังเกตดู เติมไปแล้วใสเหมือน ท้องทะเลเลยนะครับนี่ดูเหมือนน้ำสวยดีนะ สีฟ้านะครับ ลองทำดูนะฮะสนุกดีสนุกดีนะครับก็ใช้เวลาประมาณ 3-4 วันนะครับกว่าจะเสร็จ นี่ครับเติมน้ำลงไปก็จะดู ใสๆแบบนี้สีฟ้าแบบนี้นะครับ เรียบร้อยรั่วไหม อ๋อมีหยดบ้างนิดหน่อยนะครับไม่เป็นไรฮะตรงนี้เดี๋ยวเรา เอา สีกันซึมเรามาทาก็น่าจะอยู่แล้วครับ ตรงที่หยดนิดหน่อยนะครับ ก็เรียบร้อยครับ ตู้ปลานะวัสดุ ทำด้วยกล่องโฟมเหลือใช้นะครับก็ลองทำกันดูนะครับสวัสดีครับ